คนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ในตระกูลของคนที่ยอมรับนับถือพุทธศาสนา มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปทุกภพทุกชาติจนเราสามารถจะทำที่สุดแห่งทุกข์ ก็คือดับทุกข์ได้อย่างนี้ ก็ขออนุโมททุกท่านที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญเนกขมะบารมี ไม่ใช่เพียงแต่ว่าบวช เพื่อทดแทนพระคุณของผู้มีอุปการะคุณพ่อแม่ ปู่ย่าตายายการที่มาบวชประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย ถือว่าเป็นการ ตอบแทน พ่อแม่ปู่ย่าตายายตามพระพุทธประสงค์ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน เรื่องมาตาปิตุปฐานในมงคลสูตรว่ากุลบุตรใด ทำพ่อแม่ที่ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาไม่มีศีลให้มีศีลที่เจริญด้วยศรัทธาด้วยศีลด้วยจาคะแล้วก็เจริญมากขึ้นนั่นน่ะเป็นการทดแทนพระคุณที่ตรงตามพระพุทธประสงค์ ส่วนการให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่อาศัยเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ดูแลรักษานั่นน่ะเป็นเรื่องที่แม้ฆราวาสเขาก็ประพฤติปฏิบัติกันอยู่ อันนี้ควรจะภูมิใจ ก็น่าดีใจกับทุกท่านด้วย ครับก็ ขอทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะให้ทำอะไรบ้าง
สาธุ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมไตรโลกาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการรองเจ้าคณะภาค 1 2 3 และ 12 13 ธรรมยุต รักษาการเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีธรรมยุต ที่เคารพ กระผมพระอธิการบุญธรรมสุทธิญาโน เจ้าวาดวัดเขาแจงเบงหรือวัดคลองแจง รู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นที่ยิ่ง ที่พระเดชพระคุณ ได้กรุณามาเยี่ยม วัดที่อยู่ตามชนบทที่ห่างไกล กระผมขออนุญาต กราบเรียนรายงานถึงความเป็นมา ของวัดเขาแจงเบงแต่โดยย่อครับผม วัดเขาแจงเบงนั้น ตั้งอยู่ในละแวกชายแดนไทยกัมพูชา อยู่ห่างจากชายแดน ประมาณ 7-8 กิโลเมตร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 เมื่อ 39 ปีที่ผ่านมา โดยการอำนวยการของพระเดชพระคุณพระวิสุทธิญาณเถระ หลวงปู่สมชายทีตะวิโยวัดเขาสุกิม ดำเนินการก่อสร้างโดยพระเดชพระคุณ ท่านครูบาคำพันธ์คัมภีรญาโน เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมรูปที่สอง พร้อมด้วยพระอธิการบุญธรรมสุทธิญาโนคณะสงฆ์ในขณะนั้น รวมทั้งญาติโยมศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันก่อตั้งขึ้นมา เพื่อต้องการที่จะให้สถานที่แห่งนี้เป็นวัดป่ากรรมฐาน เช่นเดียวกับวัดป่าในสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ได้ดำเนินการก่อสร้างเป็นรูปธรรมมาพอสมควร ได้ขออนุญาตสร้างวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2529 โดยนายทุมมีมากผู้ใหญ่บ้านคลองแจงเป็นผู้ขออนุญาตสร้าง เพื่อที่จะได้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาในปี 2530 ได้ดำเนินการก่อสร้าง จนได้ดำเนินการไปจนกระทั่งได้รับ อนุญาตให้สร้างวัดโดย กรมการศาสนาร้อยเอกอดุลรัตานนท์ โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม ในปีถัดมา 2530 ได้ขออนุญาตตั้งวัดขึ้น ได้รับอนุญาตตั้งวัด ชื่อว่าวัดคลองแจง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม จากนั้นมาก็ได้สร้างเสนาสนะสร้างสิ่งต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกในการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรและประชาชน โดยทั่วไปเป็นลำดับมา จนกระทั่งพระเดชพระคุณท่านครูบาคำพันธ์คัมภีรญาโนได้ละสังขารเมื่อ วันที่ 15 มิถุนายน 2550 กระผมพร้อมด้วยหมู่คณะพระสงฆ์และญาติโยม ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงเวลานี้เป็นเวลา 13 ปีจากเวลานั้น ในวัดนี้ต้องการที่จะให้เป็นวัดป่าดังได้กล่าวแล้วก็มีเนื้อที่ที่สร้างวัด 15 ไร่ที่ตั้งวัด 15 ไร่ มีพื้นที่ที่เป็นที่ดินในการดูแล 1,485 ไร่ รวมทั้งหมดเป็น 1,500 ไร่ แล้วก็ได้ทำขอบเขตไว้เพื่อเป็นธุดงคสถานอันจะเป็น หลักเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มาใช้สอยสถานที่นี้ในการบำเพ็ญกิจในทางพระพุทธศาสนาสืบไป บัดนี้ก็ได้เวลาที่เป็นมงคลแล้วครับผมขอ กราบเรียนพระเดชพระคุณได้กรุณาเป็นประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุต่อไปครับผม
กระผมขอกราบอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นยังอาสนะเพื่อจะได้เจริญชัยมงคลคาถาสืบไป